เราสามารถกล่าวได้ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาไม่มีพระเจ้าได้ไหมครับ
ข้อนี้ เราไม่ได้พูด ชาวต่างประเทศเป็นผู้พูดคือฝรั่งมันเป็นผู้พูด นักศึกษาฝรั่งก็ไปจัดมันให้ ศาสนามีพระเจ้าพวกหนึ่งไม่มีพระเจ้าพวกหนึ่ง แล้วก็จัดให้พุทธศาสนาไม่มีพระเจ้า นั่นเขาให้ให้ให้คำจำกัดความพระเจ้าตามแบบของเขา แคบมาก เหมือนกับพระเจ้าอย่างที่กล่าวในคัมภีร์ ไบเบิลเป็นต้น ชาวพุทธเรายังมีพระเจ้าพระเจ้าอีกในความหมายหนึ่งนู่น ที่ไม่ใช่เป็นบุคคลไม่ใช่ไม่ใช่บุคคลที่มีความรู้สึกอย่างคน แต่ว่าเป็นกฎกฎของธรรมชาติกฎของธรรมชาติ ในภาษาบาลีก็เรียกว่ากฎในภาษาไทยก็เรียกว่ากฎ มันโคอินซิเดนต์ที่ว่าไอ้กฎนี่ จะพูดเป็นกอดก็ได้กฎกฎพอยาวมันเป็นกอด เรามีพระเจ้าอย่างกฎ พุทธศาสนามีพระเจ้าอย่างไม่ใช่บุคคล นั้นถ้าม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 าคิดอย่างที่ ที่เราคิด ที่ฝ่ายชาวพุทธคิดนะ พุทธศาสนาก็มีพระเจ้ามีพระเจ้าแต่ไม่ใช่อย่างบุคคล มีพระเจ้าอย่างไม่ใช่บุคคล นี่ต้องถือว่าพุทธศาสนาก็มีพระเจ้าหากแต่ว่าไม่ใช่อย่างบุคคล กฎของธรรมชาติที่เฉียบขาดที่เด็ดขาดน่าเกรงขามที่สุดเหมือนกับพระเจ้านะ แต่ว่าเป็นกฎของธรรมชาติ นี่คือพระเจ้าตามพูดสมมติพูดตามโวหารสมมติของชาวบ้าน เป็นพระเจ้า ในพุทธศาสนา ไม่ไม่มีพระเจ้าที่เป็นบุคคลชื่อต่างๆต่างๆอย่างที่เรียกในฮิน ฮินดูหรือในคริสต์ไม่มีไม่ไม่ไม่มีพระเจ้าอย่างนั้น แต่มีพระเจ้าอย่างที่เป็นกฎคือไม่ใช่บุคคล เรื่องมันได้เคยเกิดมาแล้ว เล่าเรื่อง ในรัฐบาล ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อเขาได้รับเสรีภาพใหม่ๆเขาจัดการตามกฎหมาย รัฐบาลให้เงินช่วยซับซิดี ต่อประชาชน ต่อประชาชนคือราษฎรของประเทศ ที่นี่ พวกที่เป็นพุทธบริษัทมาแต่ก่อนมันก็มี เขาถือว่า พวกที่ถือพุทธนี่ไม่มีศาสนา เขาไม่มีกอด เมื่อมันไม่มีกอดก็ไม่ไม่มีศาสนาถ้าไม่มีศาสนาก็ไม่ถือว่าเป็นประชาชนที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วเขาก็ไม่ให้เงินซับซิดี แล้วก็มีผู้เอาความคิดอันนี้ไปไปต่อสู้กับรัฐบาลว่า เรามี God อย่าง impersonal God เราก็มี God ดังนั้นเราก็มีศาสนา ดังนั้นเราก็เป็น ประชาชนของประเทศอินโดนีเซีย จะมาจัดเราเป็นผู้ไม่มีศาสนาและไม่ใช่ประชาชนอินโดนีเซียไม่ได้ รัฐบาลก็ตกลง ก็ยอมจ่ายเงิน subsidy ให้เหมือนกับคนอื่นๆที่ถือศาสนาอิสลาม เป็นนั้นว่าให้เรามีทั้งสองก็แล้วกันมี impersonal God มี personal God แล้วก็ไปคิดดูเองว่าอันไหนน่ากลัวกว่าอันไหนน่ากลัวกว่า